สวัสดีครับ คลิปนี้จะสอนพูดแฟ้มฉบับสั้นนะครับ จุดเด่นของ Legacy ที่คุณต้องรู้ ถ้าคุณพูดได้พูดเป็น คุณจะเปิดใจขยายได้แน่นอนครับ ขั้นตอนการเปิดใจขั้นสมบูรณ์นะครับ ขั้นแรกก็คือการถามทัศนคติบวก Why I Join ครับ ถ้าเกิดเราไปทำเคส2ต่อ1มีเพื่อนใหม่ชวนเพื่อนใหม่มานะครับ เราอาจจะถามว่าเพื่อนชวนเรามาว่าไงบ้าง เพื่อให้เรารู้ความคิดก่อนนะครับ เคยรู้จัก Legacy มาก่อนไหม คิดว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เพื่อเราเก็บข้อมูลรับฟังนะครับ แล้วเราก็ตอบข้อโต้แย้ง ตอบคำถามนะครับ สิ่งที่เขาติดอยู่ด้วย Why I Join เพื่อให้เขาได้เปิดใจครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ก็คือเราจะใช้เทคนิค yes and but ก็คือเราเข้าใจความรู้สึกของเขาดี เราก็เคยเป็นเหมือนกันมาก่อน แต่เราพบว่าใน Legacy เป็นยังไงบ้าง เราก็เล่าเรื่องราวของเราไปนะครับ ขั้นที่2ครับ ก็คือคุย 4Y ไม่ต้องคุยให้เคลียร์นะครับ ไม่ต้องละเอียด คุยแค่ให้คลิก ให้เคลิ้ม ไม่ต้องเคลียร์ครับ ขั้นที่3ครับ ตอบข้อโต้แย้งให้เก่ง และสุดท้ายครับ ปิดจบแบบมิตรภาพครับ วันนี้นะครับ จุดเด่นของ Legacy ตั้งแต่เปิดแฟ้มออกมา มีอะไรที่เราต้องรู้บ้าง มีอะไรที่เราต้องพูดบ้าง ตั้งแต่ Why Join นะครับ ถ้ามีคนถามว่า Legacy คืออะไร ผมจะบอกว่า Legacy คือนวัตกรรมของธุรกิจครับ เราทำอยู่2อย่างหลักๆ ก็คือเราเป็นที่ปรึกษาด้านโภชนาการลดไขมันครบวงจร โดยรับรายได้จากค่าการตลาด จากการดูแลคนและขยายแฟรนไชส์ลดไขมัน และอีกส่วนหนึ่งที่เราทำก็คือ เราทำหน้าที่เป็นช่องทางการจัดจำหน่ายที่เราทำการตลาดทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ โดยมีบริษัทยักษ์ใหญ่เข้ามาดีลเช่น Samsung G-Shock Ray-Ban ของกินของใช้เพียบไปหมดเลย แล้วให้เราเป็นหุ้นส่วนกันเอากำไรมาแบ่งกัน โดยที่เราไม่ต้องชวนคนไปตื้อคนทำให้คนลำบากใจ ถ้าเกิดเราทำ2โมเดลนี้เราว่าจริงไหมครับ พอเปิดแฟ้มมานะครับ หน้าแรกเลยนะครับ คุณว่ามหาเศรษฐีเหล่านี้ทำอาชีพอะไร คุณเชื่อไหมสิ่งที่เหมือนกันคือ เขาเป็นเจ้าของช่องทางการจัดจำหน่ายครับ แล้ววันนี้นะครับ สิ่งที่เรากำลังทำในธุรกิจ Legacy คือ เรากำลังเป็นเจ้าของช่องทางการจัดจำหน่าย โดยเรารับส่วนแบ่งการตลาด 60% จากที่ปกติเขาต้องไปจ่ายค่าโฆษณา ค่าส่ง ค่าปลีก เขามาจ่ายเราดีกว่า แล้ววันนี้ธุรกิจที่เราทำคือ เรากำลังทำธุรกิจที่เป็นสินค้าที่ทุกคนจำเป็นต้องใช้ และก็เป็นของที่จำเป็นจึงใช้ ใช้ตั้งแต่หัวจรดเท้า เช้าจรดเย็นนะครับ ความสำคัญก็คือเราสามารถสร้างธุรกิจนะครับ จากคนหลายๆคนที่มาจากต่างสาขาอาชีพกัน เราเป็นกลุ่มองค์กรนักธุรกิจที่รวมตัวกัน จะดีไหมครับ ถ้าเราสามารถมีรายได้หลายช่องทาง รายได้หลายทางก็ดีกว่าทางเดียว จะดีไหมครับ ถ้าเราสามารถสร้างกระเป๋าอีกกระเป๋าหนึ่งได้ โดยที่ไม่เบียดเบียนกระเป๋าที่เรามีอยู่แล้ว โดยเริ่มต้นจากแค่เราเพียงหนึ่งคนนะครับ เราก็สามารถสร้างกลุ่มองค์กรธุรกิจนะครับ ที่เติบโตแล้วก็มีคนมากมายมากกว่า 40,000 คนได้นะครับ โมเดลที่น่าสนใจที่สุดในยุคนี้นะครับ วันนี้ถ้าเราถามทุกคนที่ฟังอยู่ว่า ถ้าวันนี้เราอยากได้เงินเร็ว เงินเยอะ เงินนาน อยากได้รายได้แบบไหนครับ ถ้าเราสามารถได้ทุกแบบดีไหมครับ และถ้าเรามีเงินสักก้อนนึงอ่ะ เราอยากลงทุนทำธุรกิจอะไรครับ และเราว่าต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าธุรกิจ Legacy ผมบอกทุกคนว่า ผมลงทุนเพียงแค่500 บาท ถ้า 500 บาท คุณว่าทำธุรกิจอะไรได้บ้างครับ ทำเซเว่นได้ไหมฮะ ไม่ได้ครับ เพราะทำเซเว่นต้องใช้เงิน 5 ล้าน แต่ Legacy ใช้เงิน 500 ทำ Legacy เพื่อรับเงิน 5 ล้านครับ เราทำธุรกิจตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอนนะครับ เราขยายสาขาได้เหมือนเซเว่นโดยไม่มีความเสี่ยง และถ้ามีใครอยากก๊อปปี้เรายินดีครับ เพราะธุรกิจนี้ยิ่งก๊อปปี้ยิ่งรวย ธุรกิจทั่วไปยิ่งก๊อปปี้ยิ่งจนครับ ถ้าเรากังวลว่าจะทำได้ไหม ที่นี่มีระบบสอนงานให้ และสำคัญที่สุดครับ เรากำลังสร้างทรัพย์สินที่หารายได้แทนเรา จะดีไหมครับ ถ้าอนาคตมันยังทำเงินให้เราอยู่เรื่อยๆ แม้เราหยุดทำหรือเกษียณไปแล้วก็ตาม แล้วว่าดีไหมครับ ดีแน่นอน จริงไหมฮะ วันนี้ Legacy ครับ Legacy นะครับ เกิดจากพี่วันนะครับ ที่วางรากฐานบริษัทเนี่ย ต้องการให้บริษัทเนี่ยอยู่ถึง100 ปีนะครับ ตอนนี้ Legacy เปิดมานะครับ 5 ปี มียอดขายรวมมากกว่า 6,000 ล้าน ทุนจดทะเบียนวันแรกนะครับ 100 ล้านบาท ยังไม่มีใครนะครับ จดทะเบียน 100 ล้านบาทในอุตสาหกรรมนี้เลย Legacy เป็นบริษัทแรกเลยนะครับ ที่ทำเดินการธุรกิจแบบนี้ เพราะเราต้องการวางรากฐานเพื่อความมั่นคงของชีวิตของนักธุรกิจ แล้วก็ความมั่นคงของบริษัทนะครับ ที่จะต้องเติบโตควบคู่กันไป สิ่งที่ Legacy ทำและที่อื่นไม่ทำคือ Legacy สร้าง Ecosystem ครับ มีการนะครับ สร้างระบบนิเวศของ Legacy ลงทุน Legacy ลงทุนให้ครับ แต่เราสามารถนะครับมีธุรกิจที่ครบวงจร มีโปรแกรมลดไขมันครับ เรามีอาหารคลีน เรามีร้านกาแฟ เรามีฟิตเนส จะดีไหมครับ ถ้าเราเป็นเจ้าของฟิตเนสโดยที่เราไม่ต้องลงทุน เรามีแบรนด์เสื้อผ้าของใช้นะครับ ที่เป็น Legacy Studio ที่เป็นแบรนด์นะครับ ชั้นนำที่อนาคตจะไปอยู่ในห้างด้วย เรามีการสะสม point สะสมคะแนน เรามีสาขาบนห้าง และที่สำคัญครับ เรามีโลก ของธุรกิจออนไลน์นะครับ ที่ก่อนยุคโควิด เราก็เริ่มเติบโตกันมาสักระยะแล้ว แล้วพอเป็นยุคโควิดนะฮะ โอ้โห บูมกันสุดๆเลย ในเรื่องของออนไลน์นะครับ และความเจ๋งคือเรามีผู้ใช้สินค้าครับที่หลากหลายวงการมากๆนะครับ เขาไม่ใช่แค่พรีเซนเตอร์มาถือสินค้าให้เรา แต่เขาเป็น brand ambassador คือเป็นผลลัพธ์จากผู้ใช้จริงนะครับ ตั้งแต่โปรเมนะครับ นักกอล์ฟมือหญิงมือหนึ่งของโลกนะ ของไทยและของโลกด้วยนะครับ ก็ใช้รีบอร์นนะครับ ถ้าเห็นภาพ before after นะฮะ ปีหนึ่งนะครับ ลดไป 10 โลนะฮะ เขาแค่ต้องการสุขภาพดีแค่นั้นเองนะครับ คุณเมพิชชนาธนะครับ Brand Ambassador ของ FB นะฮะคุณโป้โยคีเพย์บอยนะครับทีม AVAD นะครับนักไตรกีฬาก็คือใช้รีบอร์นหมดเลยนะครับแล้วเรายังมีนะครับพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกนะครับพี่บอยไตนะครับก็ใช้รีบอร์นเพื่อดูแลสุขภาพนะครับเนี่ยแหละคือสิ่งที่นะครับดารานักแสดงนะครับหรือคนทุกวงการนะครับเลือกใช้และไว้วางใจให้กับรีบอร์นนะฮะเพราะรีบอร์นเนี่ยถูกออกแบบมานะครับด้วย3 High นะครับ Legacy มีนวัตกรรมนะครับที่ต้องการนะครับผลิตสินค้าจาก ทั่วทุกมุมโลกนะครับเพราะแต่ละที่จะมีจุดเด่นนะครับแล้วว่าต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ถึงจะคัดสรรสินค้าจากทั่วทุกมุมโลกได้มากขนาดนี้เราเน้นนวัตกรรมนะครับเน้น High Quality นะครับก็คือคุณภาพและที่สำคัญที่สุดคือ High Care ครับใส่ใจปลอดภัยตรวจสอบทุกล็อตนะครับปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคทุกคนแน่นอนนะครับเรามีสินค้าที่ดูแลตั้งแต่หัวจรดเท้านะครับถ้าเรามีปัญหาสุขภาพที่ไหนให้ Legacy ดูแลที่นั่นได้เลยนะครับดูแลตั้งแต่สมองสายตานะครับระบบหลอดเลือดหัวใจนะครับการ burn การเผาผลาญโปรตีนนะครับเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับการบล็อกนะครับบล็อก burn detox นะฮะแล้วก็วิตามินแร่ธาตุแล้วก็เรื่องข้อต่อข้อเข่าต่างๆนะฮะดูแลได้หมดเลยและดูแลภายในให้สุขภาพดีไม่พอครับเรายังมีสินค้าที่เราสามารถดูแลภายนอกนะครับเพราะเราไม่ได้เพียงแค่ดูดีสวยหล่อจากแค่ภายในนะครับเราสวยหล่อภายนอกให้คนเห็นด้วยนะครับสินค้านะครับเป็นนวัตกรรมเลยทำให้สินค้าเห็นผลเยอะมากเลยนะครับเทรนด์ธุรกิจที่น่าสนใจที่สุดในยุคนี้คือตลาดลดไขมันครับเพราะมันได้ทั้งเรื่องของสุขภาพและรูปร่างครับตลาดลดน้ำหนักได้แค่เรื่องน้ำหนักได้แค่เรื่องรูปร่างแต่การลดไขมันมันคือตลาดสุขภาพครับสินค้าหลักของ Legacy นะครับที่เป็นยอดขายอันดับหนึ่งเลยนะฮะก็คือโปรแกรม Reborn โภชนาการสมบูรณ์แบบนะครับที่คนใช้เห็นผลภายใน 14 วันในการดูแลรูปร่างและสุขภาพนะครับจากผลลัพธ์ที่เยอะมากมายนะครับมีทุกรูปแบบนะครับงานที่แก้ปัญหาให้ผู้คนเชื่อไหมครับยังไงก็รวยแล้วว่าจริงไหมนะครับ Reborn นะครับแก้ปัญหาเรื่องสุขภาพแก้ปัญหาเรื่องรูปร่างนะครับเติบโตนะครับกว่า 200% นะครับ เดือนนี้นะครับปีเนี้ยนะครับเขาตั้งเป้าหมายเป็นแสนเซตนะครับจากการที่ค่อยๆเติบโตมานะครับ3ปี 100,000 เซตแต่ปีนี้ครับกำลังเติบโตเป็นแสนเซตนะครับเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เข้าใจเรื่องของลดไขมันกับลดน้ำหนักมันต่างกันยังไงนะครับแต่ต่างกันมากเลยนะฮะแต่วันนี้นะครับเราไม่ได้มีแค่เรื่องของตลาดรีบอร์นแต่เรามีตลาดออนไลน์ครับก็คือ Dealer Product นะครับการขายออนไลน์แบบเดิมๆนะครับมีจุดอ่อนแต่ Legacy นะครับมี Dealer Product ช่วยแก้จุดอ่อนแบบเดิมๆการท่องเที่ยวที่ปกติต้องมีระยะเวลากำหนดนะครับมี deadline แต่ Buffet World Trip นะครับเป็นการท่องเที่ยวที่ ไม่มีเวลากำหนดครับ สามารถซื้อกินซื้อใช้สะสมไปได้เรื่อยๆนะครับ ใครขายเก่งก็ไปเที่ยวได้เร็ว ใครขายไม่เก่งก็สะสมไปเรื่อยๆ ยังไงคุณได้ไปเที่ยวแน่นอน ถ้าคุณไม่หยุดไปก่อนนะครับ การสต็อกสินค้าที่ปกติเนี่ยคุณต้องสต็อก volume ที่มันมากขึ้น ใช้จำนวนเงินมากขึ้น แต่ Legacy ครับ ให้เราเลือกได้ตามความต้องการของเราโดยที่rate ราคาเท่ากันแต่อยู่ที่เรานะครับมีตัวแทนได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ แล้วเราที่สำคัญเรามีระบบสอนงานนะครับ นี่คือ key หลักๆนะครับของโมเดลธุรกิจ Legacy ครับสำคัญอีกอย่างหนึ่งครับก็คือจุดเด่นเลยฮะ ก็คือ Legacy Business Plan ครับ เป็น plan นะครับของการได้รายได้นะครับ ที่เงื่อนไขน้อยแค่สมัครนะครับ500 บาท ใช้สินค้าให้ประทับใจเพียงแค่ประมาณ 6,000 บาท และมียอดการสั่งซื้อขั้นต่ำนะครับมากกว่า 1,500 บาท ในแต่ละเดือนเราก็สามารถรับรายได้และไม่ว่าจะหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน เราก็ทำเงื่อนไขแค่นี้เท่านั้นเองนะครับ โดยสิทธิประโยชน์นะครับ ทุกคนได้เท่ากันตั้งแต่ตำแหน่งแรกนะฮะหมายความว่าคุณเข้ามาวันแรกกับผมที่ทำมาหลายปีแล้ว คุณกับผมได้เปอร์เซ็นต์เท่ากันดีไหมครับ และเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากได้รายได้เร็ว เยอะได้นานหรือได้ฟรี เราเลือกได้หมดเลยนะครับ สิ่งที่เราจะได้ฟรีเลยก็คือจากการซื้อสินค้าใช้นะครับ เราได้ RP นะครับที่ไม่มีบริษัทไหนทำอีกนะครับ RP นะครับแค่เรากินช็อปใช้จ่ายแลก RP ได้ไม่มีวันหมดอายุครับสิทธิประโยชน์ตรงนี้ผมว่านะครับเจ๋งมากๆนะครับ เพราะเหมือนเราเสมือนมีบัตรเครดิตนะครับที่ปกติคนชอบใช้บัตรเครดิต เขาจะชอบรูดเพื่อได้แต้มถูกไหมครับ แต่ตรงนี้ครับได้แต้มต่อให้คุณไม่มีบัตรเครดิต คุณก็ได้แต้ม reward point กลับมานะครับ ถ้าคุณมีบัตรเครดิตโอ้โหคุณได้ 2 เด้งเลยนะฮะและ Legacy นะครับออกแบบแผนนะครับให้เหมาะกับทุกคนทุกกลุ่มนะครับใครชอบขายก็ทำได้ ใครไม่ชอบขายก็ทำได้ ถ้าคุณชอบขายนะฮะคุณเริ่มจากการซื้อกิน พอคุณใช้ดี คุณบอกต่อคุณจะเกิดรายได้ครับ คุณจะได้กำไรค้าปลีกคุณจะได้โบนัสเงินคืนนะครับ เพียงแค่มียอดการสั่งซื้อเกิน 1,000 คะแนนนะครับ นี่คือคุณจะได้ rebate 85% จากคะแนน 1,000 คะแนนที่ มากขึ้นไปสูงขึ้นไปนะครับ ก็ตรงนี้ผมว่าเยอะมากๆ ถ้าคุณชอบขาย คุณชอบซื้อเยอะนะฮะแล้วคุณเริ่มจากการแนะนำบอกต่อใช้ดีแล้วบอกต่อนะครับ คุณได้ค่าแนะนำ5ชั้น 85% นะฮะคุณก็แค่ชวนเพื่อนมาคุยธุรกิจนะครับ คุยว่าสินค้ามันดีใช้ดีบอกต่อเกิดรายได้นะครับ คุยธุรกิจจากคนเป็นกลุ่ม จากกลุ่มก็เป็นเครือข่าย และถ้าคุณอยากสร้างธุรกิจขนาดใหญ่ มันต้องมีระบบ คุณเพียงแค่เอาตัวเองครับ มาเรียนรู้ในระบบนะฮะคุณก็สามารถนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์ขนาดใหญ่ได้นะครับและเรานะครับไม่ได้มีรายได้แค่ค่าแนะนำเรายังมีโบนัสบริหารทีมนะครับรายได้จากการสร้างทีมข้อดีมันดีมากเลย เพราะที่นี่ทำด้วยเพียงแค่2สายงานมันทำง่ายมากนะครับ แล้วเราช่วยกันทำงานเป็นทีมมีระบบ placement นะครับเพียงแค่2สายช่วยกันทำเป็นทีมนะฮะแล้วก็นับยอดสั่งซื้อทุกคนลึกไม่จำกัดชั้นตั้งแต่ตำแหน่งแรกเลยแล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์เท่ากันทุกตำแหน่งนะครับยุติธรรมมาก่อนมาหลังแซงกันได้นะฮะเพียงแค่เรานะครับช่วยซ้ายคนขวาคนให้ประสบความสำเร็จเราก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากเพราะที่นี่นับใครก็ได้นะฮะช่วยซ้ายคนขวาคนนะครับก็จะมี volume ขึ้นมาถ้าเขาสำเร็จเราก็สำเร็จด้วยนะครับถ้าเราอยากสร้างธุรกิจนี้นะครับเราต้องเรียนรู้เรื่องของงานรายวันรายสัปดาห์แล้วก็รายเดือนนะฮะเดี๋ยวลองสอบถามคนที่แนะนำมาดูนะครับ และเรามีโบนัสค่าสอนงานครับเป็นโบนัสค่าลิขสิทธิ์จากการใช้ระบบ Matching 5 ชั้น 20% โบนัสข้อนี้ผมชอบที่สุดแล้วเพราะมันเปรียบเสมือนเรากำลังสร้างทรัพย์สินนะครับถ้าเราจะสร้างทรัพย์สินเราต้องมีเงินฝากเราต้องลงทุนในหุ้นกองทุนนะครับเราต้องซื้อแฟรนไชส์เราต้องมีคอนโดปล่อยเช่าแต่วันนี้คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนก่อนเพราะของทุกอย่างต้องมีเงินทุนก่อนจริงไหมฮะมันเริ่มต้นยากครับแต่วันนี้ครับ Legacy เปิดโอกาสให้คุณสามารถสร้างทรัพย์สินได้โดยแค่คุณช่วยให้เพื่อนสำเร็จมากขึ้นคุณก็จะได้ค่า Matching ได้ค่าลิขสิทธิ์นะครับ ยิ่งเพื่อนคุณเติบโตก็เปรียบเหมือนนะครับคุณมีคอนโดให้คนเช่าเนี่ยห้องที่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับและนี่คือผลลัพธ์จาก หุ้นส่วนของธุรกิจ Legacy ที่มีรายได้มากกว่า 100,000 บาทต่อเดือน 1 ล้านบาทต่อเดือนนะครับจะดีไหมครับว่า ถ้าวันนี้คุณทำธุรกิจนี้คุณสามารถมีรายได้หลักแสนหลักล้านต่อเดือนแล้วว่าดีไหมครับ โดยที่คุณไม่มีความเสี่ยงเลยเพราะคุณลงทุนเพียงแค่500 บาทครับแต่บางคนอาจจะกังวลว่าเราจะทำได้หรือเปล่าเฮ้ยเราอาจจะมีปัญหาบางอย่างนะครับแต่ผมกล้ายืนยันว่าธุรกิจนี้ใครๆก็ทำได้ถ้าตัวเราคิดว่าเราเองก็ทำได้ครับเพราะเรามีนักศึกษาจบใหม่เรามีพนักงานประจำข้าราชการแพทย์หมอวิศวะนะครับมีหมดเลยเรามีคนที่อาชีพอิสระฟรีแลนซ์เรามีเจ้าของธุรกิจนะครับเรามีมุสลิมเรามีคนที่แบบมีเป้าหมายชีวิตนะครับเพื่อศาสนานะฮะ และที่สำคัญคนสำเร็จก็เคยมีปัญหาแบบเรามาก่อนเพราะบางคนไม่มีเวลาครับไม่มีเงินบางคนบ้านไกลเพื่อนน้อยพูดไม่เก่งลูกเล็กไม่ถนัดไม่ใช่แนวไม่ชอบประชุมครอบครัวไม่เห็นด้วยอายุเยอะเรียนไม่สูงบางคนเรียนดีก็เลยไม่สนใจแต่จริงๆนะครับมันมีหมดเลยมีทั้งคนที่เรียนไม่สูงมีทั้งคนที่เรียนสูงมีทั้งคนที่หน้าที่การงานดีหรือชีวิตดีอยู่แล้วเพราะ Legacy ไม่ได้ตอบโจทย์แค่เรื่องเงิน แต่ Legacy ตอบโจทย์เรื่องหลายๆเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องเงินครับครบวงจรมากๆนะครับสำหรับความฝันและเป้าหมายที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราต้องการความสำเร็จนะครับที่ มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นมีความฝันที่เราต้องคว้าไว้ให้ได้อยากมีเวลาอยู่กับคนที่เรารักอยากไปท่องเที่ยวต่างประเทศอยากมีเพื่อนอยากมีสังคมอยากพัฒนาตัวเอง Legacy ตอบโจทย์ได้หมดเลยครับเพียงแค่เราเอาตัวเองนะครับมาเรียนรู้ในระบบเราไม่ต้องกังวลครับว่าเราจะทำได้ทำไม่ได้ลองนะครับเอาตัวเองมาเรียนรู้สักประมาณ3เดือนในระบบ S55 ดูนะครับเพราะเราสามารถเปลี่ยน จากมือสมัครเล่นให้เป็นนักธุรกิจมืออาชีพได้นะครับ เหมือนเวลาเราจะประกอบอาชีพหนึ่งเราก็ต้องไปเรียนมหาลัยเพื่อมาประกอบอาชีพจริงไหมครับ ถ้าเราจะเปิดเซเว่นเราก็ต้องไปเรียนกับ CP เพื่อมาเปิดเซเว่นแต่ถ้าวันนี้เราอยากทำธุรกิจ Legacy นะครับ เพียงแค่คุณเข้าระบบ S55 โดยการใช้สื่อใช้เครื่องมือครับ เพราะระบบคือการใช้เครื่องมือที่เหมือนกันอย่างเป็นระเบียบ เรามีระเบียบขั้นตอนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ชื่อ Five Start นะครับ ลองเริ่มต้นจาก Five Start ดู เริ่มต้นจากอะไรครับ เริ่มต้นจากฟิตครับ เป็นผลลัพธ์จากสินค้าครับ จากการลองใช้ให้ประทับใจนะครับ แล้วเราก็เข้าเรียนรู้ในฟังก์ชันครับ พอเราเรียนรู้เราจะทำ attraction marketing นะครับ โพสต์ได้ ขายได้ ทำตลาดดึงดูดได้นะครับ พอเราโพสต์เราก็จะขายได้ข้อ 3 ครับ ก็คือ flow แล้วพอขายได้เรา follow ติดตามนะครับ คนที่ใช้ให้เห็นผลเขาก็อยากใช้ต่อ หรือเขาจะมาทำธุรกิจกับเรานะครับ เราก็ทำข้อที่ 5 คือค้นหา star ซ้ายคนขวาคนแบบเราครับ ถ้ามีโอกาสการคว้าเงินแสนจากธุรกิจนี้เราว่าดีไหมฮะ Legacy คือความต่างครับ ถ้าเราทำในสิ่งที่เราเคยทำเราก็จะได้ในสิ่งที่เราเคยได้ แต่ถ้าเราทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำเราก็จะได้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้เช่นกันนะครับ จับมือลุยไปด้วยกันครับ กับคนที่แนะนำมานะครับ แล้วพบกันที่ความสำเร็จ สวัสดีครับ